สวัสดีนะครับ วันนี้มาชวนทำเมนูข้าวไข่ข้นหมูสับผัดซอสเทอริยากิแบบรสแซ่บๆนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้ผมทำให้เพื่อนคนเกาหลีกินนะ อร่อยมากๆเลยนะครับ เพื่อนติดใจมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกัน ขั้นตอนแรกผมจะนำเนื้อหมูบดนะครับ หรือว่าหมูสับเนี่ยไปลวกกับน้ำก่อนนะ แต่ว่าผมจะใส่เนื้อไก่ลงไปด้วยนะครับ มันมีไก่เหลืออยู่ผมเลยเสียดายนะครับ จากนั้นเมื่อไก่กับหมูสุกแล้วนะ เราก็เทน้ำออกและใส่น้ำมันงาลงไปครับ น้ำมันงาตัวนี้ได้มาจากเพื่อนชาวเกาหลีครับ คุณแม่เขาทำมาฝากนะ ขั้นตอนต่อไปครับให้ใส่ซอสเทอริยากิลงไปตามด้วยน้ำเปล่านะครับผมเล็กน้อยนะ จากนั้นก็ทำการผัดๆคนๆคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับ ระหว่างที่เราผัดคลุกเคล้าไปก็สามารถชิมรสชาติไปได้นะครับ ถ้าขาดรสชาติเค็มหวานใดๆก็สามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะครับผม ทำการผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการคั่วหมูกับไก่นะครับ ให้ตัวน้ำซอสเนี่ยซอสเทอริยากินะครับผมซึมเข้าไปเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผมจะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับผมทำเป็นสไตล์ไทยๆนะ ไม่ใช่เป็นญี่ปุ่นจ๋านะครับผม เมนูนี้อาจจะดูแบบงงๆนิดนึงนะเป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นทำให้คนเกาหลีกินนะครับ และใส่กระเทียมเจียวกับพริกป่นลงไปด้วยนะครับ เป็นสไตล์ไทยๆนะ 3 สัญชาติกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแต่ว่าความอร่อยเนี่ยยืนหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งพักไว้ก่อนได้เลยครับ มาทำการทำไข่ข้นกัน ตอกไข่ไก่2ฟองครับผมลงถ้วยนะ หรือใครจะใช้3ฟองก็ได้นะครับ จากนั้นให้ใส่นมข้นจืดลงไปนะครับผมนี่เลยใส่ลงไปสักประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับผม จากนั้นก็ทำการตีๆคนๆให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับ ตีๆคนๆไปแบบนี้เลยนะ ผมจะทำการใส่ซอสปรุงรสเพิ่มลงไปนิดนึงนะ เพื่อให้ตัวเนื้อไข่เนี่ยเขามีรสชาตินะครับผม ตีๆคนๆให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากับนมเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยตั้งหม้อเลยนะครับผมเป็นหม้อไฟฟ้านะ นี่ใส่น้ำมันลงไปนะครับประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็เทไข่เนี่ยใส่ลงไป อันนี้จะเป็นการทำไข่ข้นในหม้อไฟฟ้านะครับทุกคนปกติเราจะเห็นทำกับกระทะเนาะวันนี้เราทำเป็นในหม้อไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหน้าตาของไข่ข้นจากหม้อไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับไข่สุกใช้ได้แล้วเป็นลักษณะไข่ข้นนำมาราดบนข้าวสวยแบบนี้ได้เลย โอ้โหน่ากินมากๆเลยครับทุกคนไข่น่ากินนะเนี่ยทำจากหม้อไฟฟ้า น่ากินไม่แพ้กับทอดในกระทะเลยนะครับผม นี่เป็นไข่ข้นของผมนะน่ากินมากๆเลยดูครีมมี่มากๆนะครับจากนั้นก็ตักหมูผัดซอสเทอริยากิเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเมนูนี้เพื่อนกินแล้วหลงรักมากๆเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกด้วยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับฝากดูและฝากรับชมกันด้วยนะ